สวัสดีครับอยู่กับ นิ้งหน่องขาแรงแซงทีละ 3นะครับ เจ้าร็อกกี้หายครับ หายไปตั้งนานแล้วนะครับจอด รออยู่ หน้างานก็ไม่เห็นนะครับ เห็นมาสักทีออกไปตั้งนานแล้ว สงสัย รอเอาทรายหรือเปล่า อันนี้ผมก็ตามลุงลิน ไปนะครับไปเอากรวด เจอสี่แยกตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายนะฮะ โอ้น้ำแห้งไปแล้วครับ แห้งไปเยอะเลย โอ้รถโล ไหนเนาะจะพาไปเอากรวดตรงไหนอีกเนาะนี่ เมื่อก่อนก็ไปเอาอยู่ที่นรสิงห์ ทีนี้ก็ให้ไปเอาตรงไหนอีกนี่ นี้ก็ตามไป รถผมก็ไอ้วาล์ว เขาเรียกว่าฝาวาล์วอะไรวาล์วเครื่องอะ น้ำมันก็ ซึมนะครับ ก็ถ้ารุ่นนี้เปลี่ยนหัวเอาไปเปลี่ยนหัวก็น่าจะไปเปลี่ยนอยู่ที่ไหนอ่ะ ก็น่าจะนครปฐมแหละ เขาน่าจะไม่ให้เอาไปที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ ให้จะให้ช่าง เปลี่ยน เป็นโอลิงหรือเปล่า น่าจะเป็นโอลิงเลยครับเปลี่ยนโอลิงใหม่ ก็น่าจะอยู่ อันนี้ก็ขัน รัดขันเข้าไปแล้วก็ไม่อยู่อีกนะครับ น่าจะโอลิงมันเสื่อมสภาพ เนี่ยนะครับความร้อน ก็ขึ้นอยู่ประมาณนี้ ถ้าได้ใส่ดินแล้วขึ้นมอนี่ ความร้อนขึ้นกระฉูดเลยครับประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับอินเตอร์ มันไม่ดี น่าจะอินเตอร์เล็ก ไม่อินเตอร์เล็กก็หม้อน้ำเล็ก ต้องเอาใหญ่กว่านี้ นะความคิดของผมอ่ะ รถเรามันเก่ามันก็จะไปตาม คันใหม่ก็ ไม่ได้ครับ ก็น้ำเต็มเลยครับตรงนี้เนี่ยมองไม่เห็นหญ้าไม่เห็นอะไรไม่เห็นคันนาเลยนะครับอันนี้มองเห็นแล้วคันนา โอ้น้ำมาจากทางไหนเนาะนี่ เอารองเท้าใครอะ เท้าผมเปล่า <laughs> เส้นนี้ก็จะวิ่งไปไอ้ อะไรนะดูรู้จักลืมอ่ะ เอ๊ ใส่อะไรนี่แหละใส่นี่แหละ บางไทรเอา มันจะวิ่งไปทางบางไทรได้ครับ ปั๊มประจำที่เติม น้ำมัน โอ้ ไปมาเททรายตรงนี้ น่าจะน้ำหนักเกิน <laughs> เททิ้งข้างทาง พวงมาลัยก็นี่ เมื่อก่อน ไม่ตรงนะครับเมื่อก่อน อันนี้ทุกวันนี้ตรงแล้วดูผมตั้งครับ โอ้มีแต่คันรอๆเลย ดูนี่ เฮ้ยริ้ว เสียงนี่ เฮ้ยชอบใส่สีชมพูนี่แหละนี่สวยงามนี่ กี่นะ เพราะว่าลุงกิมเฮงรออยู่รออยู่ตรงไหนเนาะ โอ้ใจ น่าจะมาถึงแล้วนะครับ ไหน น่าจะบ่อทรายนู้น เราต้องเลี้ยวขวา แต่ทางนี้ นี่ ช่วยกนูจะแก โอ้แต่ทางนี้ขี้เหร่มากเลย น่าจะน้ำไหลมาฝั่งนี้เยอะนะ ผมว่าน่าจะท่วม เครื่องจักรกำลังทำงานโปรดระมัดระวัง ดู โอ้ โอ้เป็นทุ่งนา แล้วน้ำมันมาจากไหน แต่มันได้มาท่วมอยู่แถวๆนี้ โอ้คนหาปลาครับ ถ้ามีแหมาหวานแถวนี้นี่น่าจะได้กินอยู่นะ อ๋อ ร็อกกี้คันหนึ่ง เสียแล้วครับ เห็นเขาว่าเสีย มีกลุ่มไลน์ครับ มาลงว่ารถเสียรถพัง จะให้ไม่พังได้ไง แหวนหลวมสักขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ ฝาวาล์ว น้ำมันเครื่อง ออกเต็ม แล้วก็ ที่วัดน้ำมันเครื่องก็น้ำมันเครื่อง พุ่งออกนะครับ เราดึงสายวัดออกมา น้ำมันเครื่องมันก็พุ่งนะครับฟุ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 บปกติมันจะไม่พุ่ง นี่แหละข้อหา จงใจ เปิดหม้อน้ำผมทิ้ง พูดถึงผมจอดขวางทางเขาไหม มันไม่ขวางนะครับ เขาก็ออกได้นะครับ ผมก็ทิ้งห่างอยู่นะ การจอดนะ เขาก็ออกได้อยู่ แล้วมาเดินปล่อย น้ำในหม้อน้ำมัน อยู่บริษัทเดียวกันทำไมต้องทำกันแบบนี้ ผมก็ยอมเลย คน พันนี้มีแต่แบบประมาณว่าเลียแข้งเลียขาเท่าแก่ กลัวแต่ได้เที่ยวน้อย โอ้ เมื่อเช้าก็ ปาดหน้าผม ปาดอยู่ที่ไอ้ ที่เทครับหน้างาน มันมีคันหนึ่งเข้ามา คันเขาก็เทเสร็จแล้ว แล้วคันผมก็จะออกเหมือนกัน ผมก็ต้องหลบ แล้วก็มา ปาดหน้าจะไปก่อนไปให้ได้ก่อนผม เฮ้ยคนเรา <laughs> ยอมใจเลย เอ๊ะบ่อมันอยู่ตรงไหนวะ น่าจะบ่อฝั่งนู้นหรือเปล่านะ น่าจะใช่นะ โอ้มาถึงแล้วครับ บ่อไหนเนาะ โอ้ รถเสาะคราว ปราสาท น่าจะมาจากปราสาท มั้งคันนี้เนี่ย โอ้ โห แรงแรงแรง แรงแรงเลย พระศรีนครศรี โอ้ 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 อ๋อบ่อนี่เองครับ แล้วกรวดจะไปเอาตรงไหนนี่ รถเยอะมากเลย โอ้โห โอ้ S700 สีเขียวฮะ โอ้ ยังเป โอ้ แก้วเลยแก้วเลยลูกพี่ รถนี่สวยงาม โอ้รถวิ่งวิ่งเยอะพอสมควรนะ เดี๋ยวเราก็ต้องลงไปก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ